นี่ค่ะนี่ก็คือสวนสาธารณะหนองกวักนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ หนองกวัก นี่นี่ก็
แล้วที่จะลงแพไม่ใช่นะฉันจะ
วันนี้วันนี้ก็เป็นการแบบนี่นะคะมาทำพิธีบวงสรวงเนาะอ่านี่ก็ พี่ก้อยนะคะเจ้าเดิม
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่ก้อยนะคะมาร่วมเป็นเพื่อนกันเนาะมางานร่วมเปิดแพนะคะ นี่ก็จะเป็นนี่สวนสาธารณะนะคะหนองตรงนี้เนาะ ที่จะเป็นชุมชนนะคะที่เขาร่วมมือกัน สร้างแพขึ้นมาแต่ละหมู่แต่ละหมู่เนาะมันน่าจะเป็นของแต่ละหมู่แต่ละหมู่นะคะในในในที่หนอง
ค่ะใช่ ในชุมชนประโค
ชุมชนปะโคนะคะก็ แล้วก็มา มีแพแต่ละหมู่แล้วก็มีร้านอาหารร่วมกันแล้วก็เราสามารถมากินร้านนี้ แล้วก็นั่งในแพแล้วก็เขาจะพาแพเราออกไปลอยอยู่กลางน้ำนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนี่นี่ก็คือบรรยากาศหนองที่เขาจะพาเราออกไปเนาะ ก็จะใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปชมบรรยากาศตอนที่เราอยู่ในแพแล้วเนาะ หรือว่าเราจะพาเดินชมแถวนี้ดีเนาะ นี่นะคะนี่ก็เป็นทางเข้านะคะนี่เป็นอยู่ที่เอ๊ะเราจะอธิบายยังไงพี่
อ่าบ้านบ้านบ้านนาพิพาน
อยู่บ้านนาพิพาน
อ่ามาว่ามาจากมข
จะมาจากมขค่ะ
หลังมขมาใช่ไหมคะ
หลังมหาลัยขอนแก่นสาขาวิทยาเขตหนองคายเนาะโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เข้ามาในซอยนั้น
ซอยนั้นเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาเลี้ยวเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานิดนึงแล้วก็จะมาจะมีร้านเฟอร์นิเจอร์เนาะหัวมุมจะมีร้านเฟอร์นิเจอร์มันทางแยกว่าปะโค
ค่ะ
พอ ขับมาเรื่อยๆผ่านวัด มาก็จะมีสัญลักษณ์เข้าซอย
อื
จ้ะเข้าซอยมา
ม สัญลักษณ์อะไรล่ะ เขียนว่าอะไรสักอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอาง่ายๆเอาง่ายๆเราเราน่าจะลองปักหมุดเป็นสวนสาธารณะหนองกวักนี่แหละค่ะเนาะ
มันจะมีมีมีทางบอกบอกบอกทางอยู่ ค่ะ
น่าจะน่าจะมาถึงนะคะเนาะแล้วก็พอดีเราก็ไม่ค่อยได้มา <laughs> อุ้ยมีเรือยาวด้วยใช่ไหมไปดูเรือยาวนี่เรือยาวของใครอ่ะ พี่รู้เรื่องไหม
น่าจะของหมู่บ้าน
เนาะน่าจะเป็นเรือยาวของของของบ้านปะโคนะคะ นี่ที่ว่าเราก็เพิ่งมีเทศกาลแข่งเรือยาวผ่านไปเนาะเขาก็จะเอาเรือยาวขึ้นมาเก็บ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะที่เป็นโอ้เรือยาวนี่ก็สมชื่อกับเรือยาวเนาะยาวจริงๆนี่แล้วก็จะโอ้โห แคบเนาะ ประมาณว่า เหมือนจะนั่งแบบว่า เบียดเบียดนิดนึงหรือเปล่า โอ้เพิ่งรู้นะคะว่าข้างในเรือยาวเขามีอย่างนี้ด้วยอ่ะ ก็มีสลิงด้วยพี่ ยึดเรือไว้ด้วยอ่ะ เออ
ยึดเพราะว่ามันเป็นเรือโบราณ
อ้าวเหรอ
จ้า
โอ้ยึดเอาไว้ทุกทุกที่นั่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรือลำนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอ
เรือนี้เป็นเรือ น่าจะเป็นเรือ
เอาไว้ลากเหรอหรือยังไงไม่เข้าใจ
อ๋ออาจจะเป็นเรือโบราณด้วยกันก็เลย เอามา
เหรอ แต่ว่า
แต่ยังไม่มีที่วาง
ไม่ ไม่ได้เอาไว้เวลาแข่ง อันนี้เป็นเรือแบบว่าโดยสารพาคนแข่ง จากฝั่งไปขึ้นเรือลำนี้ที่ลอยอยู่กลางน้ำเหรอ
ไม่
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้นี่เป็นเรือ
เออตอนนี้ยังคอยลงไปบาสีสู่ขวนเฮาเอออยู่เรือนแพร่พุ่นละ เอา เอาเอามาเดินมาห้องกัน เออ ตุนันโต โอ้ยสงมันข้าของของเลยนะเออแต่ว่าเทียนบอลไก่บ่ห่วงบ่ห่วง แล้วมันไม่ได้เห็นพลาน ธรรมัทธวนกโรยมพุนตาธรรมัทธวนกโรดัตตา สาธุสุขาธิปตาก็ดีภูมาเทวราก็ดี ขอจงมาเป็นสักขีพยานแก่ข้าเจ้าทั้งหลาย ทั้งใจในนุ่งขอมาเป็นสักขีพยาน ให้มาอยู่เรือนแพนี้ก็ขาดเอิน วันในปัญญา ได้หรือเปล่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังอายุวัฒนังเตจิวิตังยานิพุทัง สรณังคัจฉามิ วาสุเจวาทิ มังคลานาชีสวัสดีหายโหดคอยโหดเทนี สังคลานาชีฟงอายเด็ดจะยายผลเข็น บ่ได้เป็นอันตรายจากสิ่งทุกคนเยี่ยมตนใจก็มุนเนื้อทอน
สวัสดีค่ะ วันนี้ กาเด้นทรี Channel เนาะเราก็ได้รับเกียรติมาร่วมงานเปิดแพนะคะ แพเป็นแพแหล่งท่องเที่ยว ก็เป็นบรรยากาศของแม่ๆในชุมชนเนาะที่มา ช่วยกันร่วมมือร่วมใจกันนะคะ มามาลำเนาะ ลำ บวงสรวงนะคะ ว้าว ว้าว สวยงามนะคะ สวยงามเนาะ โอเค นี่นะคะ นี่ แพที่อีกแพหนึ่งเนาะของหมู่สองนะคะ จะมี นี่ที่สำคัญที่ให้เล่นน้ำด้วยสำหรับเด็กก็มาเล่นน้ำได้นะคะ ก็คือเขาก็จะปลอดภัยเนาะก็จะมีตะแกรงอยู่ข้างในก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็ตะแกรงก็น่าจะลึกประมาณเมตรหนึ่งนะคะเนาะโดยประมาณเนาะ นี่ ก็สามารถมาเล่นน้ำได้นะคะสำหรับเด็กเนาะเอาไว้ให้เด็กลงผู้ใหญ่ก็ลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่อยากลงข้างนอกก็เขามี safety ให้นะคะ ก็มีเสื้อเสื้อกันกันนี่นะคะ บรรยากาศตอนที่เรากำลังจะเอาเรือเอาแพออกเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการดัน ดันแพออกมาเนาะแล้วก็จะใช้เรือเล็กนะคะ แล้วก็จะเอาเรือเล็กเนาะ ดันหลังแพเรา นี่นะคะ ก็ใช้เรือเล็กดันหลังแพแล้วก็ ดันแพออกไปเนาะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็จะมีบรรยากาศการนั่งกินข้าวกันนะคะ บรรยากาศการนั่งกินข้าวเนาะแล้วนี่ก็จะเป็น บายศรีนะคะ ที่เขาเพิ่งทำพิธีไปเมื่อเช้านี้เนาะนี่ค่ะ เป็นบาย นี่นะคะ อืม นี่นะคะก็จะ เรือก็จะพาแพเราออกมาเนาะ นี่นะคะ ก็จะพากัน safety first นะคะ ก็จะใส่เสื้อชูชีพกันเนาะ นี่นะคะบรรยากาศ การนำแพออกเนาะถ่ายใกล้ๆดีกว่า นี่นะนี่ ก็จะเป็นเรือเล็กดันเรือใหญ่เนาะดันแพไม่ใช่เรือใหญ่ นี่แกก็จะกำลังชี้ว่าแกจะพาไปตรงไหนนะคะ นี่นะคะบรรยากาศภายในเรือก็จะคึกคักกันหน่อย เราจะไปดูเนาะ
ผู้ใหญ่คนไม่ได้ลากเราไปข้างหน้าบอก
นี่อันนี้ก็เป็นแพของอีกหมู่หนึ่งนะคะ ที่เขาก็เอาออกมาก่อนเนาะ นี่ก็มีการเอาเตานะคะ มีเตาย่างมาย่างกินกลางแพกันด้วย เออ แล้วก็มีโต๊ะเนาะ มีโต๊ะ มีเตาย่างนะคะ ก็บรรยากาศก็จะชิลๆเนาะ มาปิ้งย่างกันกลางแม่น้ำนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะ
สบายอัน
นี่นะคะ
น้องเฮา
เขากำลังจะดันแพ
บอกบอกความเจ้า
ซึ่งเป็นแพของอีกหมู่หนึ่งนะคะ มาเนาะ โอเค
เท่าไหร่
บรรยากาศโดยรอบเนาะ
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
นี่นะคะ แพเราก็ลอยมาตรงนี้ละ ห่างจากห่างจากฝั่งมา ระยะหนึ่งเนาะ
อ๋อ
อืม
วันที่สิบเจ็ดบ่ายสองน้องน้องนะนั่งเครื่องมาตอนเช้า
นี่บรรยากาศนะคะ การที่เรากำลังจะเอาแพสองแพมา มาต่อกันเนาะ
ไปตามไม่เห็นแล้ว
สมาชิกบางคนก็จะกลัวหน่อยๆ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ การเอาแพมา มา มาเชื่อมต่อกันไว้
คนไล่นี่ สวัสดีค่ะ เลิกว่าเป็นไผ
นี่
เอาไปแล้ววันนี้ ปีกว่า
อ๋อจะเอามาเชื่อมกันไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่เรามาดื่มน้ ต่ำกันแปลว่าห้ากันสบาย แม่นอยู่บอกว่า เป็นตาเป็นนางแท้แพ้นั่นน่ะไม่ใช่ผู้ชาย เนาะแม่นี่เราบ่มีผู้ชาย โอ้ยก็จะเป็นประเทศให้มันสมดุลกัน แบ่งผู้ชายมาทางนี้เลยจ้า เพิ่นคือมีมาอันนั้น เพิ่นก็มีมา นั่นนี่ ไอเดียไอเดียมันเนาะ เดี๋ยวของเราก็เป็นไปแหละ บักโคหมู บ่บอกนะ บ่บอกนะ
นี่นะคะเนาะบรรยากาศ
อย่างเราเนี่ยไปเที่ยว
ชิวๆเนี่ยแพอีกลำหนึ่งกำลังมานะคะ เนี่ย เรือกำลังไปพาแพอีกลำหนึ่งมาเนาะนู่นค่ะ กำลังดันมาแล้วทางนู้นโน่นนู่น การ จะเอาอีกแพหนึ่งมามาชนกันเนาะ
แม่แค่ไหนที่ว่าใส่แท็กซี่จะสู้แกตัวเด้อ บ่บอกไว้ก่อนผู้ใดที่มัน ไม่ใส่
นี่บรรยากาศการ เอาแพมาชนแพเนาะ
เดี๋ยวจังหวัดก็ออกมา อยากเห็นว่า เฮ้ยถ้าจะซื้อเครื่องเสียงแนะนำร้านแสงทองท่าบ่อนะ ใช่ พันได้ปะ
นะคะนี่เมนูปิ้งย่างเนาะ
อ๋อนี่เนี่ยแบบนี้อ่ะอ๋อเขาผ่อนบัตรเครดิตอ่ะ
ก็จะชิวๆนะคะแต่เก้าอี้ก็ทำง่ายๆเนาะเอาต้นต้นต้นมะพร้าวเนาะมาหั่นเป็นท่อนๆก็เก๋นะคะ เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะบรรยากาศเนาะตอนที่เรากำลังจะเอาแพ กำลังจะเอาแพไปละ
มันต่ำด้านโน้น ไม่ไฟนี่ต้องมัดแน่น ตอนนี้รู้สึกว่าสงบเสงี่ยมมากเลยค่ะ นั่งเรียบร้อยมากเลยค่ะ เก้าไป ลากไปเยอะลากไปเยอะ เกินเก้าไปบุน่ะ เอาสิแค่ละสิบห้าก็ได้เนาะ นั่งอยู่นิ่งๆนั่งอยู่นิ่ง หันใจ ๆใช่หันใจเต้นก็ได้ตัว ไว้หันใจเสียจังไหนดอก
อ๋ออันนี้หมายถึงว่าลากไปเองบ่คะบ่ต้องใส่เรือ
ใช่ค่ะกำลังดันตัวเองกลับ
สูบลมเขาเยอะๆไม่เหนื่อยเหรอ
นะคะกำลังดันตัวเองกลับเนาะแพนั้นก็กำลัง
เอามีเรือมีมีเรือไอ้นี่ลำเดียวเหรอ
ใช่ตอนนี้เรือเรือบางของพี่นันยังไม่ยังไม่พร้อม
หาหกเมตร
ประมาณห้าเมตรค่ะ นี่นะคะเรือลำนั้นก็กำลังดันแพลำนั้นออกมาอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่งเริ่มเนาะก็เลยมีเรือแค่ลำเรือดันเรือลากนะคะลากแพแค่ลำเดียวเนาะ
ภาษาเอาไม่ไผ่
ก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะมีเพิ่มขึ้นนะคะ เนอะ
โอ้ตรงนี้ลึกแน่
นี่
เอาคือว่าอัน หาเรื่องกับอีหยังเขียนบุญไทย
นะคะ ไม่ขึ้นโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการมารีวิวนะคะรีวิวแพเนาะสำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะมาหนองคายเนาะแล้วแบบว่า อยากจะได้บรรยากาศแบบชิลๆนั่งแพ
แพส่วนตัว
ซึ่งไม่ไกลอำเภอเมืองเนาะพี่เนาะไม่ไกลอำเภอเมืองนะคะเพราะว่าหนองคายก็จะมีอยู่หลายจุดนะคะที่เป็นแพเนาะก็จะมีอยู่ที่อำเภอโพตากกับที่ไหนเหรอ
ค่ะ โพตาก
เนาะจะมีที่อำเภอโพตากกับที่ไหนไม่แน่ใจอีกที่หนึ่งนะคะ ก็อาจจะไกลอำเภอเมือง แต่ว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ใกล้อำเภอเมืองนะคะ ห่างไปไม่กี่ไม่กี่สิบกิโลเนาะ
อืมอืม
สิบกว่ากิโลก็ก็ก็มาถึงตรงนี้ได้นะคะ
สิบกว่ากิโล
ก็จะเป็นบรรยากาศแบบล่องแพออกไปกินข้าวกลางน้ำอยากจะมีสระน้ำเล็ก ๆนะคะ ให้เด็กเล่นได้ในแพเนาะซึ่งจะปลอดภัยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่บางคนที่อยากจะมาชิลอยากจะมาตกปลา หว่านแห <laughs> น้ำลึกห้าเมตรนะคะ ถ้าใครจะหว่านแห
เขาไม่ให้
ฮะ
เขาไม่ให้ตก
เอาเหรอเขาไม่ให้ตกเหรอ
แต่แอบตก
เขาไม่ให้ตกนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะเป็นการมารีวิวนะคะ แหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ในเมืองหนองคายเนาะซึ่งถ้าเรามีโอกาสนะคะ เราก็จะไปรีวิวแหล่งท่องเที่ยวรีวิวร้านอาหารอร่อยในใน
คาเฟ่
ในในจังหวัดหนองคายเนาะ
ที่อร่อยอร่อย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ